สวัสดีครับทุกคนครับแล้ววันนี้นะฮะอยู่กับโอ๊ตนะครับแล้วก็เชียงใหม่เลิฟโฮมครับวันนี้ฮะผมพาทุกท่านนะครับมาดูบ้านสวยๆอีกแล้วนะฮะบ้านหลังนี้เนี่ยจะเป็นบ้านพูลวิลล่านะครับคือตัวบ้านเนี่ยผมบอกเลยว่าดีนะครับเป็นบ้านตกแต่งพร้อมเข้าอยู่แล้วก็ราคาก็ไม่ได้แรงมากนะฮะเป็นบ้านพูลวิลล่านะครับตกแต่งสวยแล้วก็ที่สำคัญคือก็ใกล้เมืองนะครับไม่ได้ไกลเมืองเลยนะฮะจะอยู่ในโซนอำเภอสันทรายนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยจะเป็นบ้านนอกโครงการนะครับคือจะไม่ได้เสียค่าส่วนกลางนะแต่บริเวณโดยรอบบ้านเนี่ยก็จะมีเพื่อนบ้านโดยรอบเลยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะฮะจะมีขนาดที่ดินนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่จุดห้า นะครับตารางวานะ คือบ้านหลังนี้ที่จริงเนี่ยขายไปแล้วนะครับมีคนจองไปแล้วแต่เป็นบ้านตัวอย่างนะครับที่ผมเอามาให้ดูก่อนแต่ว่าถ้าใครสนใจนะเราก็จะมีบ้านนะครับหลังข้างๆที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับสามารถเข้ามาดูเข้ามาจับจองกันได้ครับ ขนาดพื้นที่ใช้สอยของบ้านหลังนี้นะครับประมาณสามร้อยตารางเมตรนะฮะตัวบ้านเนี่ยจะมีหมดสี่ห้องนอนแล้วก็สามห้องน้ำนะครับในส่วนของโรงจอดรถนะครับจะสามารถรองรับการจอดรถได้อยู่ที่สองคันนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับก็คือบริเวณหน้าบ้านนะครับบริเวณหน้าบ้านเนี่ยก็จะเป็นบริเวณของสวนเล็กๆนะครับแล้วก็ตัวสระว่ายน้ำของตัวบ้านครับตรงบริเวณของสระว่ายน้ำเนี่ยสระว่ายน้ำตรงนี้นะครับจะเป็นขนาดนะฮะอยู่ที่สามคูณแปดเมตรนะครับจะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือครับ การตกแต่งภายนอกของตัวบ้านเนี่ยเขาก็ตกแต่งด้วยลายฉลุนะครับต่างๆนะแล้วก็มีการปิดผิวนะครับการตกแต่งด้วยลายหินต่างๆทำให้ตัวบ้านเนี่ยดูเป็นสไตล์โมเดิร์นนะครับเข้าธีมกับตัวบ้านมากๆเลยนะครับผมชอบนะผมว่าทำให้บ้านเนี่ยดูมีเอกลักษณ์นะครับแล้วก็คุมโทนดูสวยงามมากครับ แม้ว่าตัวบ้านเนี่ยขนาดที่ดินเพียง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ตารางวานะครับแต่ว่าการวาง layout ของตัวบ้านแล้วก็ที่ดินเนี่ยทำออกมาได้ดีนะฮะทำให้ตัวบ้านเนี่ยรู้สึกไม่ได้แคบนะครับไม่ได้รู้สึกอึดอัดเลยนะฮะ แล้วก็เราเข้ามาดูภายในบ้านกันนะครับในส่วนแรกนะฮะเมื่อเราเข้ามาภายในบ้านนะฮะก็จะเป็นโซนของ living นะครับเป็นโซน living โซนพักผ่อนนั่นเองครับก็มีโซฟานะครับแล้วก็นั่งดูทีวีบริเวณตรงนี้ฮะคือบ้านหลังนี้เนี่ยผมบอกก่อนเลยว่าอันนี้เพิ่งเสร็จเลยนะครับที่จริงมันก็ยังไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะบ้านหลังนี้เนี่ยทุกหลังที่เราขายนะครับจะเป็นบ้านตกแต่งพร้อมเข้าอยู่นะครับพร้อมเฟอร์นิเจอร์พร้อมเครื่องใช้ไฟฟ้าให้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญในส่วนของ living เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมชอบนะคือเขาทำแบบ double volume นะครับหรือ double space นะฮะเป็นแบบ open นะครับสองชั้นเลยนะฮะเพดานสูงนะครับมี chandelier อยู่ข้างบนด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยมันทำให้บ้านเนี่ยดูโล่งนะครับแล้วก็ดูไม่อึดอัดนะฮะคือบ้านขนาดพื้นที่ใช้สอยขนาดนี้แต่ทำฟังก์ชันออกมาได้ดีนะครับ ถัดเข้ามานะครับบริเวณชั้นหนึ่งนะฮะจากโซน living นะครับก็เข้ามาบริเวณตรงนี้ ตรงส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นโซนของห้องครัวนะครับโซนประกอบอาหารแล้วก็บริเวณของ dining นะฮะหรือโซนรับประทานอาหารนั่นเองนะฮะตรงนี้เนี่ยเขาจะรวมสองส่วนเข้าด้วยกันนะครับทำเป็นแนวครัวยุโรปนะครับแล้วก็โซนรับประทานอาหารเลยมี island นะฮะมีเคาน์เตอร์นะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็มีพวกเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับตู้เย็น hood ดูดควันนะฮะเตาแก๊สเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็โต๊ะรับประทานอาหารนะครับก็จะอยู่ในบริเวณเดียวกันตรงนี้เลยนะครับข้อเสียอย่างเดียวนะที่ผมมองคือบ้านหลังนี้เนี่ยจะไม่มีโซนครัวไทยให้นะครับถ้าใครต้องการครัวไทยเพิ่มนะอาจต้องไปดูฟังก์ชันที่จะต่อเติมเพิ่มเติมข้างหลังบ้านเอานะครับถัดมาเลยนะครับติดกับโซนของห้องครัวแล้วก็รับประทานอาหารนะครับก็จะเป็นบริเวณของห้องนอนข้างล่างห้องนี้นะฮะห้องนี้เนี่ยสามารถปรับเป็นห้องอเนกประสงค์ก็ได้นะครับทำเป็นห้องนอนก็ได้หรือเป็นห้องทำงานก็ได้นะครับถ้าใครต้องการปรับฟังก์ชันตามการใช้งานนะครับ แล้วก็ถัดมาครับตรงนี้ผมจะพาเดินออกมาดูนะฮะตรงนี้จริงเนี่ยมันจะอยู่ติดกับโซน living เลยนะฮะคือโซนของห้องน้ำนะครับห้องน้ำตรงนี้นะฮะจะเป็นห้องน้ำบริเวณชั้นหนึ่งนะครับ ถัดมาครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูส่วนบริเวณชั้นสองของตัวบ้านกันครับ บนชั้นสองของบ้านนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมดสามห้องนอนนะครับแล้วก็สองห้องน้ำครับ บนชั้นสองเนี่ยห้องนอนแต่ละห้องเนี่ยจะแยกออกจากกันนะครับแล้วก็จะมีส่วนของทางเดินนะฮะที่ข้างๆทางเดินเนี่ยก็จะเป็นราวกระจกนะครับกั้นเอาไว้นะฮะแล้วก็ห้องนอนแรกนะครับที่เราจะเข้ามาดูกันก่อนเลยก็จะเป็นบริเวณโซนของห้องนอนใหญ่ครับ บริเวณของห้องนอนใหญ่นะฮะคือจริงเนี่ยถ้าตัวบ้านที่เสร็จ complete ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะจะเป็นห้องนอนที่ตกแต่งพร้อมเข้ามาอยู่ได้เลยนะครับในห้องนอนเนี่ยก็มี built-in นะฮะแล้วก็มีเตียงนะครับแล้วก็จะมีโซฟานะครับเอาไว้ภายในห้องนอนให้ด้วยนะฮะสิ่งที่เป็นไฮไลท์สำหรับห้องนอนนี้นะฮะทุกคนเจนอยู่แล้วนะครับจะมีอ่างน้ำนะครับอยู่ภายในห้องนอนด้วยนะฮะที่จริงห้องนอนใหญ่เนี่ยจะมีห้องน้ำแยกนะครับแต่ว่าอันนี้คือเขาติดตั้งในส่วนของอ่างเอาไว้ให้นะครับเป็นอ่างอาบน้ำนะอ่างมานอนเล่นหรืออาบน้ำเล่นนะครับแล้วก็ดูวิวข้างนอกนะฮะเออก็อาจจะเป็น ซี ทู นะครับดูเซ็กซี่หน่อยนึงนะฮะแล้วก็ภายในห้องนอนครับก็จะมีส่วนของห้องน้ำนะฮะที่แยกออกมานะครับอยู่ภายในห้องนอนให้ด้วยครับ ถัดมาครับเดี๋ยวเราจะมาดูอีกสองห้องนอนที่เหลือกันนะครับสำหรับบริเวณพื้นบนชั้นสองเนี่ยเขาจะปูเป็นพื้นกระเบื้องนะครับลายไม้นะฮะ และบริเวณห้องนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของห้องนอนห้องที่สองนะฮะคือห้องนี้เนี่ยก็จะมีขนาดที่เล็กลงมาหน่อยนึงนะครับแต่ว่าก็สามารถลงเตียงขนาดหกฟุตนะฮะแล้วก็ติดตั้งในส่วนของ built-in เอาไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วครับ ถัดมาครับก็จะเป็นบริเวณของห้องนอนห้องที่สามนะฮะคือห้องนี้เนี่ยจะมีขนาดใกล้เคียงกับห้องนอนห้องที่สองเลยนะครับคือลงเตียงขนาดหกฟุตนะฮะมี built-in นะครับมีแอร์นะฮะเหมือนกับห้องนอนห้องที่สองทุกอย่างเลยแต่ห้องนี้เนี่ย layout เขาจะอยู่บริเวณทางส่วนทางด้านหน้าบ้านนะครับทำให้มองเห็นวิวนะฮะจากกระจกนะครับไปทางด้านหน้าบ้านได้นั่นเองครับ คือห้องนี้เนี่ยอยู่ทางด้านหน้าบ้านนะครับก็จะมีตรงส่วนของตรงนี้นะฮะกระจกนะครับประตูกระจกที่ออกมาได้นะฮะแล้วก็มีระเบียงนะครับที่เชื่อมไปตรงส่วนของห้อง master ได้ด้วยครับ แล้วก็ทั้งสองห้องนอนเนี่ยก็จะใช้ห้องน้ำร่วมกันนะครับก็คือห้องน้ำนี้นั่นเองครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจบ้านหลังนี้นะแล้วก็อยากเข้ามาเยี่ยมชมกันก่อนนะครับสอบถามข้อมูลอื่นๆนะครับเพิ่มเติมนะคุณสามารถติดต่อทีมงานเซลล์ฝ่ายขายของเราได้นะครับที่จริงบ้านหลังนี้เนี่ยก็ขายไปแล้วนะครับมีคนจองไปแล้วนะครับบ้านตัวอย่างหลังนี้แต่ว่าจะมีอยู่อีกสองหลังนะครับที่กำลังก่อสร้างอยู่นะคุณก็สามารถติดต่อทีมงานเซลล์ของเราได้ครับสำหรับวันนี้นะฮะโอ๊ตก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนครับสวัสดีครับ